ขอบคุณครับ
สู้ๆให้แน่ครับผม กับสี่พระเอกหนุ่มประจำทีมงานประถมออเดอร์โชว์นะครับผม เป็นไงพี่น้อง ม่วนบ่น้อ เอาถ้าม่วนขอเสียงหน่อยเร็ว ครับผม ขอบคุณความรักความเมตตานะครับผม จากด้านหน้าเวที จากพี่น้อง FC ทางบ้านด้วยละกันนะครับผม สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับ สนับสนุนได้เด้อครับผม เซา <laughs> เอาไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ช่วงนี้นำพาพี่น้องมาพบกับพระเอกในความคิดถึง เสียงนี้ที่คิดถึงมอบหน้าที่นี้ให้กับพระเอกตั้มต้องรัก
อ๋อ ครับผม โอ้ย เป็นกำลังใจ
นี่คือตั้มต้องรักครับผม เสียงปรบมือสดๆอีกเทื่อหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ แต่ว่า โอ้ย แสบตาไปเหลียวไปเห็นพี่น้องเลย ตั้งโกปานนี้ยังก็รอเดียว
คุณแฟนคลับมา แฟนคลับมา
เขาก็เห็นจังหวะเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณแม่เด้อ <laughs> คือจังได้ยินข่าวหั่นละ <laughs> เอาผมบ่กล้าคุกเข่าเลยครับขอบคุณครับ เออ จำได้ตัวเนาะไปจำบ่ได้
ใจดีคุ้มบาทห้ามย้าย
เอาผู้ใดก็ได้ฝากมาให้เด้อ ว่าหันเบิร์ดสิทธิ์ถือเลขอีกรอบหน้าเด้ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจทุกบาททุกสตางค์นะครับผมให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้กลับขึ้นเป็นร้อยล้านพันล้านเด้อ
กูวิ่งเลยตั้งแต่ยูกว่า ตั้งแต่นี่มาเบิ่งดู
ขอผู้บ่าวลุงกินนะครับเด้อ
โอ้ย
ครับผมขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้พระเอกตั้มต้องรักนะครับผม
ให้
ห่างหายวงการไปโดนครับผมบัดนี้กลับมากับสังกัดทีมงานประถมออเดอร์โชว์ในปีนี้นะครับ
ครับผมฝากเด้อฝากโตเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อลืมไผ่เราไป นะ คันว่าลืมจกอีก ตืมอีกแน่
ไอ้
ตืมอีกนะ
สิบ่ได้เอากระตามาใส่สติหลายปานนี้
ไอ้ได้เนี่ยท้อไอ้พอขึ้นเวทีนี่เนาะ ไอ้ห้างหายไปหลายปีเนาะเพิ่นจำได้กับไปบุญได้แล้วตัว เออให้ผู้นี้ก่อนโอ้ยให้ผู้นี้ละก่อนพะนะ โอ้ ครับผม
เอ้ยถ้ามึงเห็นยางคุณ
โอเคครับผม เอานางไม่เสียละ
มึงจะรอรถเบิ่งเด้อ
โอ้ยเท่าเราละ ขอบคุณหลายๆครับเอาบอกกันว่าสั่นกัน กันให้เบิร์ดดีนะแม่ผู้ดีก็เก่าอีกเนี่ย เออ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมอย่าถิ่มแม่ปลากันเด้อ เออว่าจะเป็นวงลอยวงใหญ่วงบอร์โชหรือว่าวงปฐมวงหลักนะครับโอ้มีแห้งใจได้บัดเนี่ย
มีแห้งใจได้เนาะ
ผู้ใดมาอีกบัดเนี่ย
อ้าวมีช่อดอกไม้มาด้วยนะครับผมกำลังแรงใจนะครับมอบให้พระเอกตั้มต้องรัก
ขอบคุณคุณแม่หน่อยด้วยนะครับที่มาจากโอ้บินมาจากกทมเลยตัวนี้ นั่งเครื่องรู้ให้ย่างดีขอบคุณคุณแม่มากนะครับครับผมครับ
เอาทุนน้ำแข็งออกดามดามดาม
ต่อกันเข้าไปที่นี่
อันนี้เฮียนี่ของคอยเด้อนี่
เอา ว่าแม่นนี่
เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่
นี่หยังกัน
เอา ฝากผลงานก่อนลองก่อนล่ำ มีบอ
คนรอก่อนรับกับเพลงเก่ากับของกันตัว
เพลงเก่าของไอ้ตั้มต้องรักนะครับผมอ้าวยังมีเพลงผู้จำได้บ่เนาะ ครับผมสนุกกันต่อครับกับพระเอกตั้มต้องรัก
ละขอ ฟังเสียง คนอกช้ำ ยกมือขึ้นมานำ อยู่นานนั่นมีบ่ ไผอกหักแน่นอ ถืกแฟนขอตัดหักได้ ชมรมไทยดอกหมู่เฮา อย่าสิไปซึมเศร้าให้เหงาอยู่ดอกเคียงกาย เต้นนาน เด้าข้างซ้าย เด้าข้างขวาให้มันสะใจ ประชดคนเอ่ย คนใจร้าย เอาจั่ว ยังดีกว่ารักไม่เป็น หัวใจเสียเส้นก็ต้องคิดอย่างไร หัวหน้าน้ำตาเสียง อยากตาย ก็นั่งที่มันความเสียใจ คนใจร้ายที่ทำใจจนขาด ก็ต้องนั่งซึมเศร้า ในตาเงาเงาเราเรื่องราวลา ปล่อยชีวิตไปกับเสียงเพลง ดนตรีบรรเลงวันนี้ก็ม่วนจัง